กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องครับ ปะกับผมนายทอม ซะป๊ะ Review แหมแล้ว ตะวาวีโว่ได้มีก๋านเปิดตั๋วมือถือรุ่นใหม่ในประเทศจีนไป วันนี้ก็เลยจะมาอู้สเปคหื้อฟังกั๋น จะเป๋นจาใด ไปฟังกั๋นเลยครับผม vivo Y74s 5G ตี้เปิดตั๋วมาถือได้ว่าเป๋นสมาร์ทโฟนในระดับกลางๆ นะครับ ใจ๊หน้าจอ LCD ขนาด 6.58 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus อัตราส่วนหน้าจอเนี่ย 20:9 มีสัดส่วนพื้นที่ของหน้าจอถึง 90.91% ด้วยกั๋นนะครับ หน่วยประมวลผลมาพร้อมกับ MediaTek Dimensity 810 GPU เป๋น Mali G57 ในส่วนของแรมหื้อมา 8 กิกะไบต์ รองรับฟีเจอร์ Virtual RAM ตี้เพิ่มได้แหม 4 กิกะไบต์ รวมเป๋น 12 กิกะไบต์กั๋นเลยทีเดียว รอมเป๋นแบบ UFS 2.2 หื้อมา 256 กิกะไบต์ด้วยกั๋น แต่สามารถใส่ Micro SD card ได้สูงสุดถึง 1 เทราไบต์ มาดูกล้องกั๋นพ่องครับ กล้องหลังมีทั้งหมด 2 เลนส์ เลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์เดปป์อยู่ตี้ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ตี้ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่มีความจุ 4,100 มิลลิแอมป์ รองรับ 44 วัตต์แฟลชชาร์จ รันบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย Origin OS 1.0 vivo Y74s 5G เปิดราคาตี้ประเทศจีนอยู่ตี้ 2,299 หยวน หรือประมาณ 12,000 บาทครับ ส่วนจะมีเข้ามาขายในไทยหรือไม่นั้น ก็ต้องรอลุ้นกั๋นเอานะครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ ให้กำลังใจกั๋นตวยเน่อ ผิดพลาดประก๋านใดขอสุมาอภัยมาตี้นี้ครับผม